แบล็คพิงค์กำลังจะบุกทำเนียบขาว อัปเดตข่าวสารของสาวๆแบล็คพิงค์กันนะคะ เมื่อช่วงเช้าโรเซ่ค่ะออกเดินทางจากสนามบินอินชอน มุ่งหน้าไปยังนิวยอร์กเพื่อร่วมกิจกรรมของผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมซันวาซูค่ะ ที่กำลังจะจัดขึ้นที่เม็ทนะคะ ในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมที่จะถึงนี้ เจ้าแชงก็มาในลุคเท่ๆ สบายๆ น่ารักยิ้มหวานนะคะ แบบว่าส่งให้กับบลิงค์อย่างที่เห็นค่ะ ส่วนความเคลื่อนไหวอื่นๆนะคะ เมื่อคืนนี้เพื่อนๆก็มีการจัดงานฉลองวันเกิดครบรอบ ยี่สิบหก ขวบปีเต็มให้กับน้องลิซ่า มีเวทีน่ารักน่ารักแบบนี้ด้วยนะคะ นอกจากจะมีการจัดเค้กวันเกิดหลายก้อนแล้วเนี่ย ก็ยังมีเวทีย่อมๆแบบนี้ให้กับน้องลิซ่าอีกด้วย เรียกว่าเพื่อนๆก็ใส่ใจเนาะ แล้วก็เอ็นดูน้องลิซ่ามากๆเลยนะคะ จัดงานฉลองให้แบบน่ารักจริงๆเลยค่ะ ส่วนข่าวดีข่าวถัดมาก็มีข่าวว่าสหรัฐอเมริกากับเกาหลีใต้กำลังประสานงานกันด้วยนะคะ เพื่อที่จะนำแบล็คพิงค์แล้วก็เลดี้กาก้ามาแสดงฉลองครบรอบ เจ็ดสิบ ปีพันธมิตรเกาหลีแล้วก็อเมริกาในงานเลี้ยงอาหารค่ำด้วยค่ะ แต่ว่าปัญหามันก็คือกำหนดการของทำเนียบขาวเนี่ยคือจะเลี้ยงรับท่านประธานาธิบดีเกาหลีนะคะ ในวันที่ ยี่สิบหก เมษายนที่จะถึงนี้นั่นเอง ซึ่งมันไปตรงกันกับวันที่แบล็คพิงค์ค่ะ มีคอนเสิร์ตที่เม็กซิโก บัตรก็ขายโซเอาไปหมดแล้วด้วยนะคะ จึงไม่แน่ใจค่ะว่าแบล็คพิงค์จะไปได้หรือเปล่า หรือว่าจะมีการเลื่อนงานเลี้ยงออกไป หรือว่าจะใหญ่ถึงขั้นเลื่อนคอนเสิร์ตไป อันนี้ก็ไม่อาจจะทราบได้ คงจะต้องรอดูกันไปนะคะ คุณผู้ชม เพราะว่าถึงขั้นมีข่าวออกมาแบบนี้เนาะ ก็เอาเป็นว่าตอนนี้ค่ะ ทั้งอเมริกาแล้วก็เกาหลีค่ะ งานนี้เนี่ยก็คืออยากได้ สอง ตัวแม่ทั้งแบล็คพิงค์แล้วก็เลดี้กาก้านะคะ มาร่วมฉลองครบรอบ เจ็ดสิบ ปีระหว่าง สอง ประเทศของเขานั่นเอง ก็มารอดูกันไปค่ะว่าบทสรุปจะเป็นยังไงนะคะ แอดก็เอาอัปเดตข่าวสารใหม่ๆมาเล่าสู่กันฟัง แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า